โหแล้วเกิดด้วยกันนะตรงนี้ เขาเกิดด้วยกัน3คนนะ killer เขารับบทเป็นโอนี้ครับผม แล้วเช็คเครื่องตรงนี้ครับผม จะเอเข้าจังจังกับเดอะไวฮะ แล้วเดอะไว ยังเอาตัวรอด step นะ เอ้า หลงไฟครับผม จังหวะหลงไฟครับ ขนาดใส่แว่นยังหลงไฟฮะเดอะไว แล้วฉีกออกไปเลย เอ้า จังหวะฉีก คิดดีหรือเปล่าที่ฉีกครับผม จังหวะนี้แล้วตีล้มไปเลยครับผม แล้วจะได้แขวนครับแฟด แล้วจะได้แขวนเฟสแรกเดอะไว้ไปก่อน แล้วเครื่องที่1จะติดมาหรือเปล่าฮะ ตรงนี้ประมาณ 90% ได้ครับ มาจังหวะนี้แล้วเครื่องที่1ติดเหมือนกันนะ แล้วเขามาเช็คครับผม basement ฮะ แล้ว จ้าเอ๋ครับผม อุ้ยเหมือน killer เขาจะ เหมือนเขาจะมี เหมือนจะ มีบาร์บีคิวครับผม โอ้โห มีบาร์บีคิวไม่พอฮะ แล้วยังไงช่วยกันได้หรือเปล่าจังหวะนี้ แล้วตัดมาช่วยกันเรียบร้อยฮะ โอ้ จังหวะ survivor เขาหลงไฟครับผม ตัดมาอีกทีคือล้มดมหญ้าไปแล้วฮะ แล้วปั่น2ชิวๆกันอยู่ตรงนี้ฮะ แล้ว ulti ครับ killer แล้วเหมือนจะจังหวะเหมือนจะเห็นเดอะไว้เขาปั่น2ก็อยู่ตรงนั้นครับผม แล้วล่องมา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 ยังไง ทุบทันครับผมโอ้โห จังหวะเขาทุบข้ามหน้าต่างพอดีฮะ แล้วใส่แว่นจะเข้าเฟส2ไปเลยครับผม แล้วตรงนี้เขาปั่นไฟไม่รอเลยครับผม กะทืบเครื่องไปก่อนฮะ มีการเหลียวไปดูด้วยครับผม แล้วเหมือน killer จะมาไล่เครื่องถูกตำแหน่งครับผม ถึงกับวงแตกไปฮะ แล้วตัดมาตรงนี้เฟิงหมินกำลังจะวิ่งเข้าไปชาร์จเพื่อจะช่วยฮะ แล้วมีคนเนียนกลับมาซ้ำเครื่องครับ ตรงนี้เขาทำการ regroup กันครับผม แล้วมาไล่กับเจฟครับ ง้างตีเจฟล้มไปเลยฮะ โอ้โหแล้วเครื่องที่2ก็ติดมาเหมือนกันครับผม แล้วจ้ำมันเลยฮะตรงนี้ แล้ว survivor เมืองทิพย์ยังไม่ได้ฮิวด้วยครับผม ปล่อยเลือดไปเลยฮะปล่อยเลือดยาวๆไปครับผม แล้วเจอโอนี้มันไม่เป็นผลดีด้วยฮะที่ยังไม่ได้ทำการฮิวนะ แล้วตัดไปอีกทีคือ ไล่เฟิงหมินแล้วฮะ แล้วดูดเลือดเหมือนจะเต็มแล้วด้วยฮะ ulti เลยแล้วกันครับผม แล้วยังไงไล่ใครครับเหมือนจะไล่ survivor เมืองทิพย์ครับแล้ว survivor เมืองทิพย์เขาเปทันพอดีฮะ แล้วเข้ามาจังหวะนี้มันจะทันเหรอครับผมยังเอาตัวรอดไปได้ฮะ โอ้โหยังหักตัวรอดได้ครับผม แล้วยังไงดีฮะจังหวะนี้ โอ้โห วิ่งไปหมอบอย่างนี้ก็ล้มเนี่ยครับผม แล้ว regroup กันอยู่ตรงนี้3คนนะเดอะไวท์เจฟแล้วก็เฟิงหมินนะผม โอ้โหสถานการณ์ตึงจัดๆนะ แล้วเหมือนกับว่า จะตก phase ไปแล้วครับเอ้ยไม่ใช่เหมือนจะเข้าเฟส2ไปแล้วฮะขออภัย กระทืบเครื่องไปก่อนนะ แล้วเจฟเขาจะเนียนมาช่วยฮะแต่จังหวะ killer เขาเหลียวกลับมาเห็นพอดีฮะ แล้วล่อครับล่อซื้อฮะ โอ้ยแล้วตีวงกบไปก่อนครับ โอ้โหแล้วจังหวะล่อซื้อของเจฟยังได้อยู่ฮะ อู้แล้วหลอก โอ้โหยังนิ่งอยู่ครับเจฟ ล่อซื้อแล้วตรงนั้นเขาช่วยกันได้ครับผม แล้วเจฟจะรับบทจูเลยไปแล้วโอ้โหแล้วจังหวะ ยึกยักหน้าไม้เหมือน killer จะกลัวไม้ครับผม โอ้แล้วเบี่ยงออกมาตรงนี้เพื่อจะเล่นบริเวณ หน้าต่างบ้านเหลี่ยมครับ โอ้โหยังหลอกโดดไปสวยๆไปก่อนฮะ แล้วล่อซื้อได้ด้วยฮะ แล้วเหมือนจะอยู่กับเจฟยาวๆหรือเปล่าฮะ แล้ว step หน้าต่างไปทีแล้วโดดกลับอีกทีฮะ อย่างนิ่งเลยครับแต่จังหวะนี้เหมือนฉีกมาเหมือนจะโดนเข้าที่หลังแล้วแหละ1ทีละ72ครับผม แล้วกระโดด step หน้าต่างไปอีกทีฮะ เอายังไงครับผมรอซื้อฮะ โอ้โหแล้วทุบไม่โดนนะผม รอซื้อครับรอซื้อครับแล้วเขาตีโค้งมาแล้วทุบไปที่วงกบก่อนฮะแล้วมีการกวักมือเรียกย้อเย้ยกันด้วยฮะ เอายังไงจะล้มหรือเปล่ายังไม่ล้มครับผมโอ้โห จังหวะเขาจูกแบบอย่างคมฮะจังหวะนี้สำหรับเจฟ แล้วโดดกลับ โอ้โหยังอยู่ตรงนี้ครับยังอยู่ครับเจฟเขายังเล่นอยู่ฮะแล้วโอ้โห ซื้อได้ไป1เครื่องฮะจังหวะจูกครับผม จังหวะจูบคมๆฮะของจอนนี่ฮะ ล่อซื้อไป1เครื่องฮะ แล้วตัดมาดูตรงนี้ปั่น2คนนะผม แล้วยังไง ฮะ เจฟเขาตกเฟส2ไปเลยฮะ แล้วเครื่องที่4ก็กำลังจะมาเช่นเดียวกันนะผม แล้ว survivor เมืองทิพย์เขาเนียนเพื่อจะช่วยตรงนี้ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าฮะ แล้วใส่แว่นบีบตัวเองมาปั่นไฟตรงนี้ฮะ ตัดไปอีกทีเหมือนจะเห็นรอยเท้าแล้วฮะ แล้วจังหวะช่วยมันช่วยทันครับ โอ้โหช่วยทันโอ้แต่ว่าเจฟก็ยังล่วงอยู่ดีฮะ แล้ว เจฟเขามีของดีครับผมเขามีแทงหลังซะอย่างนั้นนะ แล้วลากตัวเองออกมาครับเจฟ แล้วอันติไล่เลยหรือเปล่าฮะ โอ้โหตรงนี้เขาปั่นสุดเกินครับ สำหรับเดอะไวท์ก็ล้มไปก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้โหเขาปั่นสุดจัดเลยฮะเดอะไวท์ แล้วเหมือนจะได้ล้มเจฟไปด้วยฮะ แล้วเหมือนจะแขวนเจฟไปเลยฮะ เพื่อจะปิดเจฟไปก่อนนะ แล้วจอนนี่ก็ไปก่อนเลยครับผมแล้วตรงนั้นเขาดึงกันขึ้นด้วยฮะ โอ้โหเขาดึงกันทันนะผม กะทืบเครื่องไปก่อนนะ แล้วตอนนี้เหมือนจะเจ็บ2ครับผม แล้วเดินไล่ตามรอยเลือดรอยเท้าไปครับแล้วจ๊ะเอ๋เข้าที่หลังไปก่อนนะสำหรับเฟิงหมิน แล้วเฟิงหมินไปเล่นตรงบริเวณนั้นมันไม่ปลอดภัยเสียด้วยฮะ แล้วเขาหลอกสเต็ปไฟกลับมาแต่เฟิงหมินเขาฉีกออกไปเลยฮะ แล้วฉีกมันโล่งเสียเหลือเกินนะตรงนั้น โอ้โหเหมือนจะล้มแล้วเฟิงหมินแล้วโอ้บัตรลัดขึ้นแล้วด้วยแล้วล้มเลยฮะ ตัดมาตรงนี้ regroup กันเสร็จเรียบร้อยฮะ แล้ว ulti เลยครับผมสำหรับ killer เขามีบาร์บีคิวฮะแล้วเขา ยังไง ลากยาวๆมาดันมาจ้าเอกันเรียบร้อยครับสำหรับ survivor เมืองทีมฮะ ล้มหน้าคำมัมไปก่อนแล้วเหมือนจะล่าต่อเพื่อปิดเกมเลยฮะ เช็คครับผมเช็คครับผม แล้วตัดสินใจปิดตรงนี้ไปเลยครับผมเมื่อแขวนเอาปิดเกมไปเลยฮะ โอ้แล้วช่วยทันหรือเปล่าฮะเดี๋ยวไว้ เพราะเขาเดินไล่หลังมาแล้วฮะ ช่วยทันครับผม แล้วแทงให้หนึ่งทีตัวเองจะล้มแล้วโดนปิดไปครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับแล้วเหมือนจะอันติได้ด้วยฮะ killer เดินสะกดรอยตามรอยเลือดไปครับแล้วเห็นไกลๆฮะ แล้วเขาไล่หลังมาแล้วเฟิงหมิน แล้ววนตรงนี้มันไม่ทันครับผม แล้วเหมือนจะปิดเกมไปเลยฮะ น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรครับสำหรับอย่าทำผมเหมือนจะปิดเกมเก็บสีได้สบายไปเลย อ๋อเหมือนจะแขวนครับผมนึกว่าจะรอให้เฟิงหมินตุยก่อนแล้วจะโมลีฮะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ โอ้โหแต้มไม่น้อยเลยครับผม เดี๋ยวมาเช็คกันแต้มกันหน่อยนะครับผมสำหรับ Survivor ฮะ แต้มเยอะสุดอยู่ที่ 19,591 แต้มเลือดนะครับต่ำสุดอยู่ที่ 13,612 แต้มเลือดนะส่วน Killer ครับได้ไปไม่น้อยฮะ 30,556 แต้มเลือดครับผม เดี๋ยวรอหลังบ้านรวมผลคะแนนแล้วประกาศออกมานะฮะ